ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วย อันนี้อยู่กับ Purple Cat เปลี่ยนชื่อกันอีกอะ ก็ตอนนี้ เราได้มาเล่นเกม Minecraft กับเพื่อน คลิปแรกตอนนี้คือคลิปอัดเสียง เพราะว่าเสียงตอนแรกๆนั้นจะหาย ถ้าพร้อมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นั้นด้วยนะครับ อย่าลืมอยากจะไปดูแล้วก็ไปเลย
โอ้โหเสียงสะดุดด้วยประเด็น ไป เริ่มเล่นกัน อันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ อ๋อเงียบเลยฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินผมไหมเนี่ย ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย แป๊บนะ ฮัลโหลอย่าปิดไมค์เฮ้ย ปิดไมค์ไหม แป๊บน่าจะมีปัญหาเรื่องไมค์ฮะ
ก็ตอนนี้ ก็ ตอนนี้เสียงมันหายนะก็ต้องอันนี้ เนื่องจากเสียงมันหายก็ต้องอัดคลิปเสียงเอา ก็ไม่ง่ายมากก็ไปแก้ปัญหาไมค์กันเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็มีแค่การ ที่เรานั้น เอาชีวิตรอดต่อไป ก็เนี่ย เดินกันลงมาตอนแรกก็ไม่คิดอะไรมากหรอก เดินลงมาแล้วก็ไปหาตัดไม้กันนี่แหละ ตอนแรก ก็ไม่รู้จะทำอะไรกันดีก็เล่นคอนเซปต์เดิมของ Minecraft ก่อนก็คือการตัดไม้ เราก็มานั่งตกลงกันแล้วว่าเรานั้นจะตัดไม้กันก่อนแล้วค่อย ไปทำอย่างอื่น ตอนแรกมีการมาเถียงด้วยกันว่าจะสร้างบ้านตรงไหน ก็เลยบอกไว้ก่อนเลยว่าก็ตัดไม้กันก่อนแล้วค่อยไปสร้าง ผู้คุณเห็นที่ผมเห็นไหมผมเลือก ตอนแรกเราจะตัดไม้แต่เราเห็นตระกูล3อย่างที่เรายังไม่เลือกผมเลือกตระกูลอุจิฮะ ส่วนเพื่อนผมก็เลือกตระกูลอุจิฮะเหมือนกัน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากการตัดไม้ไปเรื่อย ก็ เดี๋ยว เลื่อนไปสักพัก ก็จะเริ่มมืดอยู่ละ เดี๋ยว เราจะน่าจะตัดไปตอนที่ ตัดไม้กันเสร็จหาของอะไรเสร็จ พอผ่านมาเดินมาเรื่อยตกหลุมซะนั้น โดนสเกลรันไล่กระทืบอยู่ โอ้ แต่โชคดียังหนีรอดมาได้ แล้วแถมใกล้จะมืดแล้วด้วยยังไม่สร้างบ้านยังไม่ตั้งฐานอะไรเลย เราตัดไปตอนที่เจออะไรเด็ดๆเลยดีกว่า ตอนนี้ก็มืดละ เจอซอมบี้ เจอ skeleton ซอมบี้แมงมุม อะไรมาเพียบ ล่าสุด ต่อ เจอเรื่องร้ายๆอะไรเพียบเลย เดี๋ยวดูไปสักพักจะเจออะไรเด็ดๆ ไม่เจอกับตัวหรอก แต่เพื่อนเจอ เดี๋ยวเราจะตัดไป ตอนพิเศษหน่อยดีกว่า เพราะว่า ฉากนี้มันไม่มีอะไรอื่นนอกจากตีซอมบี้ และตี creeper แล้ว นี่คอยดูฉากนี้ไว้นะ ฉากนี้กำลังตีซอมบี้กันสองคน และเจอบางสิ่งบางอย่างสีเขียวระเบิดตูม เรียบร้อย ยังดียังลง mod อันนี้มาอยู่ mod ล้มแล้วสามารถชุบเพื่อนได้ แต่ว่า ถึงเป็นอย่างนั้นถ้าล้มคู่ก็ไม่รอดเหมือนเดิม นั่นแหละล้มคู่ ไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเรียบร้อย เสร็จคู่ ตายแล้วมาเกิดที่เดิมของตกหมด เรียบร้อย เสร็จเลย แล้วเราก็จะตัดฉากไปนี่ เพราะว่าตอนคืนมันจะไม่มีอะไรมากนอกจากตีซอมบี้กับ โดนซอมบี้ตี แถมอย่างน้อยยังดีเกิดมาได้เจอกับ แตงโม ดูอะไรนี่ เพื่อนผม โดนตีตายอีกแล้ว เจ๋ง <laughs> โดนกันทั้งคู่เนี่ย ยังดีที่ยังลงมอดชุบเพื่อนมาได้ ก็ถ้าลงคนเดียวก็สามารถไปชุบเพื่อนได้ หลังจากที่ชุบเพื่อนมาได้ เราก็เริ่มต้นหาของใหม่ เพราะว่าของเก่าโดน creeper ระเบิดไปหมดละ ก็เริ่มใหม่หมดเลย ตั้งแต่ขุดบล็อกไม้ แล้วจนไปถึงการคาบของ ขุดหมดเลย เริ่มใหม่หมดเกลี้ยงตับ ฉากนี้จะโดนซอมบี้ตีตายกันเนี่ย โชคยังดียังมีท่า dash วิ่งออกมาอยู่ แล้วดูเพื่อน ฉากนี้เพื่อนไปเจอพบมา creeper enchant 2โดนเลย หลังจากที่หนีซอมบี้กับ creeper มานาน ก็ลงน้ำนี่แหละ เพราะมันจะช่วยลดความเร็วของ monster ได้ ก็หนีกันทางน้ำนี่แหละ โห ลำบากลำบาก ดูเพื่อนผม <laughs> โดนไล่ ไหนทุกคนลองนับดิเพื่อนผมตายไปกี่ครั้งครับ เล็ดอีกอะตายอีกละ เรียบร้อยเลย สำหรับคนที่ไม่มีของแนะนำ ดูของเพื่อนและเพ่นหนีให้ไว หลังจากที่ขโมยของเพื่อนมาได้แล้วก็ ใกล้จะเช้าแล้ว หรือเปล่า ก็ประมาณหนึ่งอะ เนี่ย ตัดไปโดนตีตายอะ เรียบร้อยซอมบี้โคตรเยอะ ตัดมาตอนเช้า ก็สบายขึ้นเยอะเลย เนี่ย ซอมบี้เยอะแค่ไหนได้เลเวลหมดตั้ง50เลเวล โอ้ นี่ลำบากชิบหาย แล้วต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกอะลำบากเนี่ยดูดินี่หาตอนเช้าซอมบี้ยังมีอยู่เลย โอ้ จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนี่ หลังจากตอนเช้าผมได้กดล็อกพลังมาใหม่ เนตรวงแหวน มันใช้แค่10เลเวลเพราะว่าตั้งแต่50เลเวลผมมันลดไปแค่10เลเวล เจ๋งก็เลยเอาไปโชว์เพื่อน ก็เลยทดลองหน่อยว่าเป็นยังไง สรุปคือ มันจะทำให้คนที่โดนนั้นติดมึน ถามว่าดีไหมสำหรับใช้กับพวกมันไม่ไร้ประโยชน์ หลังจากที่เดินทางมายาวนานแสนนาน ก็ได้ตกลงกับเพื่อนว่าจะคับคุไนกันเพราะว่ามันคับง่ายดี ก็เลยคิดว่าจะไปลงเหมืองตัดไม้แล้วก็ไปลงเหมืองเอาแร่เหล็กมาเผา เดี๋ยวเราตัดไปตอนนั้นเลยดีกว่า ก็ตัดมาเจอกับผู้ที่มีก้าวขางอยู่ในตัวตอนแรกเพื่อนจะตีแต่ผมห้ามไว้ก่อนไม่งั้นโดนไม่งั้นเสร็จแน่ บอกก่อนโคตรแรงอะตีแรงมาก เราเลยไปเจอ เหมืองมั้งหรืออะไรหลุมใหญ่เจอหลุมใหญ่มากและแถมมีเหล็กโคตรเยอะ ก็เลยจะลงไปให้อีกคนนึงเฝ้าอยู่บนให้ตัดไม้ลงมาอีกคนนึงขุดหินขุดเหล็ก เดินไปก็เจออาจารย์ไกแต่ไม่รู้ทำอะไรได้เพราะผมก็เล่นมอดนี้ไม่ค่อยเก่ง ก็เลยไม่สนใจอะไรแถมไม่ตีด้วยเดี๋ยวโดนตีครับ และผมได้พลัดตกหลุมมาแต่โชคยังดี ไม่ตาย เนตรวงแหวนทำให้ผมไม่ตายอันนี้จริงก็เปล่าไม่รู้นะเพราะว่าผมใช้ เนตรวงแหวนอยู่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกกะจะขึ้นไปแต่ แผนเมื่อกี้แหละ ไอ้เพื่อนเป็นคนบอก แล้วผมก็เลยทำตามแล้วก็อยู่ในเหมืองให้เพื่อนนั้นโยนไม้มาให้ ก็ นี่มาดูต่อนี่ ดูตายอีกอะ กี่ครั้งแล้วกี่ครั้งแล้ว ก็ในเหมืองก็ซอมบี้เยอะเป็นเรื่องปกติ ก็จะตัดไปต่อ ตัดมากับหลังที่ชุบเพื่อนได้แล้ว ตอนนี้มันมืดก็เลยหาที่หลบภัยในเหมืองแทน ก็วางบล็อกอะไรกั้นไว้ ก็ให้เพื่อนนั้นส่งของมาแล้วเราก็คราฟของ ตัดมาตอนเช้า กำลังขุดเหล็ก ก็มีการเถียงกับเพื่อนตรงที่ว่า ดูดีๆ ที่ผมตัดคลิปไป อยู่ดี มันก็เที่ยงโดยที่พวกเราไม่ทำอะไรกัน ก็แอบงง เพื่อนก็ รู้สึกแปลกๆ ผมก็บอกไปว่าอาจจะโดนผีหลอกก็ได้ เพื่อนก็บอกว่าไม่เอาอย่ามายุ่ง ก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอย่างนั้นแหละ ก็ผมก็ไม่สนใจอะไร ก็ขุดเหล็กขุดอะไรไป ก็อาจจะมีภาพกระตุกมั้งนะ ก็อย่างเงี้ยแหละโทรศัพท์ ก็ ตอนนี้เพื่อนก็ได้ไปทำหน้าที่แต่ละคนเหมือนเดิม ก็คือเพื่อนไปตัดไม้ผมทำหินทำคาบของ ตอนนี้เราก็ได้อาวุธมาละ อาวุธของดาบ ทั้งอาจารย์แล้วก็ อาวุธต่างๆ ก็นะ แล้วก็เห็นเหล็กอยู่ใกล้ๆก็จะไปขุด แต่นึกได้ว่าคลิปมันค่อนข้างที่จะยาวแล้วผมเลยยังไม่ขุดแล้วบอกให้เพื่อนมาตัดคลิป ตรงนี้เลย ก็ จะเห็นนะว่าทุกคนอาจจะเห็นว่าคลิปมันแค่สั้นนิดนึงเอง แต่ความจริงมันยาวมาก ผมแค่ตัดออก ตัดบางส่วนที่ไม่ค่อยสำคัญแล้วมันจะดูน่าเบื่อเกินไปเหมือนคลิปที่แล้ว และเราก็นัดกัน จบคลิปอยู่ตรงในหลุมนี่แหละ ก็ได้นัดกันแล้วก็จะขึ้นไป เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยดีกว่า ตัดมาแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมกันด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผม2คนเพื่อทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สายเน้นวงแหวนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ